เมื่อเราทำการจัดเรียงไฟล์ที่เป็นไฟล์งานในเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในกรณีที่เราต้องการที่จะส่งงานเฉพาะในรายวิชา ให้นักศึกษาทำการ Publish ตัวไฟล์เพื่อส่งให้อาจารย์ โดยไปคลิกที่จุด สาม จุด แล้วเลือก Share by Me ในส่วนของ Share by Me ในเนื่องจากว่าเป็นในลักษณะของงานที่เป็นเพจ ให้คลิกที่เพจ จากนั้นเลือกชื่อไฟล์ที่เป็นตัวงานของเรา เลือกแตะที่กุญแจด้านหลังชื่อของตัวเพจที่ต้องการ ตรวจสอบอีกครั้งว่าชื่อเพจที่เราจะนำมาทำการแชร์ หรือชื่อวิชาถูกต้องตรงกับรายวิชาที่ต้องการแชร์ จากนั้นเลือก Public ตรวจสอบใน สอง จุดเพื่อความถูกต้อง คือตรวจสอบชื่อเพจว่าเป็นชื่อรายวิชาหรือไม่ ตรวจสอบที่ตรงคำว่า Share with ว่าเป็น Public หรือไม่ จากนั้นคลิก Save แชร์เป็นแบบ Publish เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หน้าจอจะวกกลับมาที่หน้าจอแชร์ที่เป็นภาพรวม ซึ่งให้ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าการแชร์ของเราเป็นการแชร์ Collection หรือ Page ถ้าเป็นเฉพาะรายวิชาเดียว คือการ share Page ให้เลือกเพจ จากนั้นเลือกชื่อรายวิชาที่เราจะทำการตรวจสอบว่ามีการแชร์ถูกต้องหรือไม่ เลื่อนดูจนกระทั่งพบชื่อรายวิชา ตรวจสอบว่ามีคำว่า Public ต่อท้าย ซึ่งในตรงนี้เนี่ยแสดงว่ามีการนำเสนอในลักษณะที่เป็นการแชร์แบบ Public แล้ว แต่เพื่อความสมบูรณ์ให้คลิกที่ชื่อรายวิชาที่เป็นชื่อเพจอีกครั้งหนึ่ง และจะเห็นว่าตัวงานของเราจะถูกปรากฏในลักษณะที่ไม่มีเมนูที่เป็นเครื่องมือที่อยู่ด้านซ้าย ในกรณีนี้เมื่อนักศึกษาต้องการที่จะส่งออกตัวลิงก์เพื่อที่จะส่งงานอาจารย์ สามารถแตะแชร์ได้จากลิงก์ที่หน้าจอนี้ แล้วจากนั้นเลือกในกรณีที่ต้องการส่งงานผ่านตัว ไลน์ แล้วกดแชร์